สวัสดีค่ะ โอ้กับช่างแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้ว เราอยู่ที่งานมรดกโลกบ้านเชียง อำเภออย่างวะ อำเภอบ้านเชียง เอ้ยบ่แม่น ไม่ใช่ ตำบลอะตำบลบ้านเชียง อำเภออย่างบ่รู้นะคะจำบ่ได้ จังหวัดอุดรธานีเด้อพ่อแม่ นี่พวกหนูไปซื้อของกินมาอยู่กับ เออ กินอีกแล้ว มาฮอดเขาก็กินเลยนะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปตัวสัวันนี้น่าจะงานฟรีนะคะวันนี้
การกลับมา
การกลับมา
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาซื้อของกินแล้ว มีน้ำบักข้าว ใส่กรอก ของแก้มอ่ะ
ของหนูมีหมาล่ากับไส้กรอกผลไม้ของอ้ายค่ะว่าไม่ของหนู
เหนื่อยจัง น้ำที่จอดรถนะวันนี้น่าจะเป็นงานฟรี
แม่น
แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกของงานมรดกโลก แล้วก็เห็นแม่ดวงโทรมาบอกว่า เหมือนมีของจากพี่เอไต้หวันหรือที่ไหนสักอย่าง
มีของน้องแก้มไหมเนาะไปลุ้น <laughs> จากเหลาเอาไว้ก่อนตอนนี้ พี่เอมีให้หนูไหมเนี่ย หนูยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าท่านเนี่ยเขาไปเบิ่งอย่างเลยท่านได้พอผู้ใด วันนี้ไม่มีรำถวายนะคะ เราจึง
ลำบากแน่เนาะ
แมน หากมีไหว้พระ ไหว้พระก็ว่า แฮ่พ่อดีจ้ะ
สวัสดีครับ ข่อยไปดักเจ้าตั้งแต่เจ้าลงรถแหละข่อยเลยว่าสิมาดักทายเจ้านี่ที่ไหนได้เจ้าไปย่างอ้อมตลาด
<laughs>
โอ้โห จำได้แล้วใช่ไหมว่าเคยมา จำไม่ได้นะหนูนอนอยู่ตรงไหน
โอเคพี่บ๊ายบาย พ่อดีจ้ะ พ่อดีค่ะ อ่ะ
พี่น้องข้ามผุนสิก็พี่น้องเสียงเจียวก็เต็มได้ไหม
ค่ะ
เสียงเจ้ากับคำผุนคำผุนก็มาหาเฮาเหมือนเลย นั่งไกลๆเราไม่อยากออกช่อง <laughs> แรงกิน
สองอย่าง เอาปั่นไฟแล้วบอก เอานี่ไง เจอเหมือนเดิม พอคือเราไปแล้วครับ ชึบนี่เต็นท์เรา แต่ไฟปั่นแล้วไฟคือท่านได้มา เดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำแข็งกัน มาใส่กับน้ำ ป้า เป็นศิลปินคนเดียวที่ใส่เต้นได้คุ้มมาก เพราะนั้นคือศิลปินคนเดียวนะคะ ที่ใช้เต้นใหญ่กว่าเพื่อน
จ้า ผู้ใดอยากนั่งน้ำก็มาเด้อ
<laughs> เอาน้ำแข็งใส่แก้วจ้า มันมีสถานที่โคตรกว้างเลยพ่อแม่ค่ะ เออข้างหลังมีห้องน้ำอยู่ตัวนี้ ใส่ได้บ่ล่ะ พอดีจ้ะ
ยังมัน
<laughs>
เดี๋ยวแม่วางบ่
ได้อะไรกินเอง แซ่บบ่ล่ะ
แต่มันจะเหลือแล้ว
<laughs>
เอามือนี่เด็ก บอจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเตง
บรรยากาศหลังหาด ไฟเขาคือบ่ติดวะ ของอ้ายเพิ่นคือติดแล้ว ใส่ไปเช็คประชากรโลกก่อนนะ เอาพ่อ ของพ่อคือติดแล้ว ไฟนี่เห็นบ่พ่อ ไฟนี่เห็นบ่
ไปยัง
ไฟรถเครื่องปั่นมันบ่
แต่ก็เข้าเหรียญตัวมาดิ เพราะว่า
สวัสดีครับ <laughs> พี่โมไปไหนอะ
สวัสดีค่ะน้องแก้ม
สวัสดีค่ะแล้วพี่โมเหรอพี่อาบน้ำเหรอ
น่าจะใช่ไปออกล่าตามหาสาวที่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ย <laughs> โอ้ย ตลก เอาไฟกระทันได้มาให้จังไหนอ้อบาด เอ้ยไฟมาแล้ว เอ้ยพี่โมกำลังจะไปบ่นเลยว่าไฟไม่มา
มาเลยอ่ะ
<laughs>
มาชราพรสอกรชพรมา
คนจัดชุดตั้งนานหมุนติ้วติ้ว
ติดยาก
ไป ถามตังอีกเห็นนะฉันเห็นนะ
พูดให้มันเร็วๆหน่อย
อะไรคะ ถ่ายคลิปนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์ถ้าไม่มีเซอร์ไพรส์
ไม่มี
จิมาราคา
ไม่มี อะไร เฮ้ย มีของหนูด้วยเหรอเนี่ยเนอะ
โอ้ยไต้หวันไง งานกับแก้ม
นั่นซื้อเธอนั่น
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยมั้งของแก้ม ของมันคนหน่อยน่ะที่โต๊ะคนน่ะแหละเอาเข้าไปยังหน่อยที่เดียว
เขาเป็นอย่างไรไปลากเก่งของ
คืออะไรอ่ะ
พุดดิ้ง
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอไต้หวันหน่อย
ขอบคุณพี่เอไต้หวันด้วยนะคะ
เพื่อนพี่ดิ
เอิ้นพี่เนาะ
แม่หนูเรียกพี่เอ
หันมาดูหันมานะมาที่ไหนกัน อ่ะวัน
ถ้าอยู่นะปก
เอา
หนึ่งสองสาม บ่แม่นเด้เสร็จอีแม่แท้ๆ
บอกน้องมันนะ
<laughs>
บอกนี่เนียนนะ
นี่ได้พอได้แล้ว
นี่มาเลยเหรอ
เมาแล้ว
เลิศบอกพี่นะถ้าเจอใครก็บอกด้วยพี่น้ำมงน้ำหวาน
เห็นเนี่ยทายลง โอเคครับขอบคุณครับ
ใช้ต่อยังจะบอกนะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณพี่เอไต้หวันด้วยนะคะ คิดว่าจะไม่มีของหนูซะแล้ว เฮ้ ค่ะพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เด้อลูกสาวขออนุญาต ลงคลิปก่อนนะคะ วันนี้เจอกันงานมรดกโลกเอ้าพ่อกันอีกแล้ว งานมรดกโลกบ้านเชียง <laughs> ชีวิตเขาวนลูปแต่น้ำกันบ่หรือจังไหน
บ่ไปบ่มา อยากแก้ม
ชีวิตวนลูปแต่น้ำกัน ค่ะพ่อแม่ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกๆการรับชมค่ะ จุ๊บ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 เออ